ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาทำยากันยุงครับ กันยุงแบบง่ายครับ แบบประหยัด แล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อคน นี่ครับคือสิ่งที่เตรียมมาในมื้อนี้ครับ คือขวดเปล่าครับ ครับ ผมเตรียมมาสามขวดครับ ขวดน้ำ ขวดน้อยๆครับ ครับ เปิดฝาออก แต่ว่าผมบ่ตัดครับ ผมทำแบบง่าย วัตถุดิบที่มาทำในมื้อนี้คือสบู่ครับ สบู่นกแก้วครับ น้ำส้มสายชูครับ อันนี้น้ำตาลครับ ตาลทรายครับ คือสามอย่างครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ครับ คือเฮาเอาสบู่มาปาดครับ ปาดสบู่ สบู่ก็ปาดบ่ยากครับ ง่ายๆ ลงทุนบ่กี่บาท แต่ว่าใช้ได้เป็นเดือนสองเดือนนะครับ มันก็น่าลองอยู่ คือผมใช้มาหลายแล้วล่ะ ดี มื้อนี้เลยอยากบอกต่อพี่น้อง พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่ง มันมีประโยชน์เลยอยากบอก ครับ เอาหายเข้าในขวด แบ่งใส่สามขวด ให้มันเท่าๆกันนะครับ บ่เท่าปานใดก็บ่เป็นหยังดอก ครับ ครับ วันนี้คือ ใส่น้ำตาลครับ ตาลแบ่งใส่ ช้อนหนึ่งครับ ครับ ช้อนโต๊ะแบ่งสาม ใส่ขวด นี่ครับ นี่นะครับ ตัวสุดท้ายคือพระเอกของงานในมื้อนี้ครับ คือน้ำส้มสายชูครับ นี่ครับ เทลงไป ประมาณพอท่วมก็พอแล้วครับ บ่หลายปานใดดอก พอท่วมสบู่ ครับ เทน้ำส้มสายชูลงไป ปิดฝาครับ ปิดฝาขวด เขย่าครับ เขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าให้มันเข้ากันครับ เพราะว่าให้น้ำตาลมันละลาย ครับ ครับ บัดนี้เฮาหาหม่องตั้งครับ แต่ว่าให้เปิดฝาออกก่อนนะครับ ครับ เปิดฝาแบบนี้ครับ เอาไปตั้งที่หม่องมันมืดๆ จักหน่อย เพราะยุงมันชอบอยู่หม่องมันมืดครับ นี่ครับ มันออกจากมืด เหลียวบ่เห็นอยู่ครับนี่ นี่ นี่ครับ ตั้งหม่องมันมืดๆ ยุงมันซุ่มครับ นี่ครับ ตั้งไว้ลุ่มโต๊ะนี่ ยุงมันหลายครับ ว่านี่ เดี๋ยวมันก็บ่มาใกล้เฮาหรอกครับ ครับ นี่ครับ หาหม่องตั้ง ผมจะมาตั้งลุ่มโต๊ะอาหารนี่ เพราะมันอยากมืดยุงหลายครับ แต่ว่าสูตรนี้ครับ ผมทำมา คือได้ผลเกิน 100% ครับ อยากให้พี่น้องเอาไปทำคือผม หรือวิธีทำให้เบิ่งอยู่ในคลิปแหละครับ ว่าเฮ็ดวิธีขั้นตอนมันเฮ็ดจั่งใดก็ให้เบิ่งตามนั้นแหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตาม คลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกคือเก่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ